สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะทำยังไงให้พืชผักสวนครัวของเรานะคะใบเขียวใบงามเร่งการเจริญเติบโต เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลย ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีใบเขียวใบงามใบใหญ่ ส่วนมากที่ยายปานใช้บำรุงนะคะยายปานก็จะใช้ปุ๋ยที่มีอยู่ตามพื้นบ้านของเราที่เราหาได้ง่ายๆใช้บำรุงได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลก็บำรุงได้ค่ะเราก็จะไปดูปุ๋ยที่ยายปานใช้บำรุงนะคะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ เนี่ยค่ะมีขายทั่วไปเลยค่ะปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวนะคะที่ยายปานใช้บำรุงเนาะ ถุงหนึ่งก็10 บาทนะคะถ้าเกิดเราไปซื้อที่ ร้านขายต้นไม้ทั่วไปอะค่ะเขาจะมีขาย ยายปังก็ซื้อมา เป็นปุ๋ยที่เขาหมักเอาไว้แล้วนะคะเป็นขี้วัวแห้งเนาะ ใช้บำรุงได้ทุกอย่างเลยนะคะในปุ๋ยแห้งของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมมีธาตุเหล็กสังกะสีมีมากมายเลยนะคะ เราก็จะไปบำรุงนะคะและใส่ปุ๋ยกับต้นไม้ของเราเลยค่ะยายปังก็จะเอาใส่ตามโคนต้นไม้แบบนี้เลยนะคะเราก็กะปริมาณกับต้นไม้ของเรานะคะตามความเหมาะสมเนาะอย่าเอาใส่เยอะมากค่ะ เราก็ดูว่าต้นไม้ของเรา เล็กใหญ่นะคะถ้าเกิดกระถางใหญ่เราก็จะเอาใส่เยอะหน่อยเนาะกระถางเล็กเราก็ลดปริมาณลงนะคะดู เหมาะสมกับต้นไม้ของเราด้วยค่ะยายปังก็จะใช้โรยแบบนี้นะ2 อาทิตย์ยายปังจะใส่1 ครั้งนะคะปุ๋ยคอกนะคะถ้าเกิดเราลดน้ำ ไปนะคะปุ๋ยคอกของเราเนี่ยค่ะจะค่อยๆย่อยสลาย ไปเรื่อยๆนะคะเขาจะไม่ย่อยสลายทีเดียวเนาะไม่เหมือนกับปุ๋ยน้ำค่ะยายปังก็เอาใส่ทิ้งไว้แบบนี้เลยเดือนหนึ่งก็ใส่2 ครั้งนะคะเราก็ใช้น้ำลดตามเลยนะคะลดให้ชุ่มเลยค่ะเราใส่ใหม่ๆเนาะ เนี่ยค่ะยายปังก็จะใช้บำรุงแบบนี้เลยที่บ้าน ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะใบเขียวใบงามค่ะลำต้นแข็งแรง ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองบำรุงดูนะคะบำรุงกันง่ายๆค่ะ พืชผักสวนครัวเราก็จะได้มีเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ